แล้วต้องต้องดึงดึงดึงปากมันโป่งนะให้มันแบบอันนี้นะมันจะได้แบบแป๊ดขึ้นมา
ก็จริงๆก็ร้องเกือบทุกเชือกอะแต่ว่าอยู่ที่เราจังหวะได้ดินมันหรือ
ครับ
อืม
เปล่าอะไรเงี้ย
อ่าทั้งเพศผู้เพศเมียอะไรเลยนี่เนาะร้องทุกเชือกเนาะ
อาจจะ ต่างกันใน โทนใน
เนี่ยโทนเสียง
เสียงนิดหน่อย
อืม
อ่า
เนาะวันนี้ก็คุณหมอเยี่ยวนะคะ ก็อยู่กับเราแล้วก็ตอบคำถามสำหรับหลายๆท่านเลยที่ถามกันเข้ามาเนาะช่วงเวลาที่อยู่กับเราตรงนี้วันนี้เรามากันกันเร็วนิดนึงนะคะเพื่อเพราะว่าวันนี้แอดต่ายได้อุปกรณ์เก่าที่นำมาใช้ใหม่
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ใช่อุปกรณ์ใหม่นะอุปกรณ์เก่าที่นำกลับมาใช้ใหม่เออนะคะก็เรียกว่าเอาไปปัดฝุ่นกันมาแล้วก็มาทดลองแล้วก็รวมในถึงเอ่อรวมถึง
ใช่ใช่
สายไฟเราเตอร์อะไรต่างๆอ่า
อ่าฮะ
อะไร <laughs> เห็นกระเป๋าโดเรมอน
พี่ควานขยับไง
อืม
พี่ควานขยับก็เลยร้อง
เหมือนเหมือนรู้เวลาด้วยเพราะอีกประมาณสักยี่สิบนาที
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวจะต้องแบบได้กินแล้วก็ได้ขึ้นไปด้านบนนะคะตรงนี้เป็นจุดโชว์ตัวอยากมาเยี่ยมพระพายมาเวลาไหนได้คะพี่กำนัน
ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงจนถึงสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นเลยก็จะเป็นการลิงก์เวลากันเนาะหลังจากที่ชมห้องเรียนของน้องช้างเสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวหาพ่อพลายได้นะครับก็อยู่จนถึงสี่โมงหรือถ้าท่านไหนที่อยากจะไปทำกิจกรรมอื่นนะไปป้อนอาหารน้องช้างหรือไปในส่วนของอ่านั่งช้างชมธรรมชาติก็ไปตรงจุดนั้นก่อนได้เพราะตรงนั้นใช้เวลาประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะมาหาพ่อพลายนะครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณเนอร์เซอรี่ช้างนะครับใกล้ๆกับเนอร์เซอรี่แม่ใบตองน้องบาลันนะครับน้องแสนหวานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงยังสามารถมองนะครับมาเห็นช้างเชือกอื่นๆเนาะเชือกอื่นๆที่อยู่บริเวณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็บริเวณตรงนี้ก็สามารถมาเยี่ยมกันได้นะคะแล้วก็จุดจอดรถบริเวณโรงโรงพยาบาลช้างเราอาจจะไม่มีพื้นที่แบบว่าจุดจอดรถเยอะนะคะก็สามารถใช้บริการรถรางเนาะรถบริการที่มีให้บริการจนถึงสามโมงครึ่ง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ถ้านำรถส่วนตัวเข้ามาก็จะมีบริเวณด้านข้างโรงพยาบาลช้าง
อืม
ที่จอดได้
ครับ
เลยขึ้นเอ่อ
<laughs> เลย
ก็คือประชาสัมพันธ์ก็คือว่าถ้าวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะคนเยอะมาก
เออเยอะมากเยอะมาก
ครับ
ลานจอดรถที่โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลน่ะเต็มเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีเลยขึ้นเนินไปอีกนิดจะมีลานจอดรถอยู่
ค่ะจอด
ที่มันจะเป็นเลี้ยว
ไป
ใกล้
ขวาขึ้นไปขวามือตรงนั้นนะนะคุณหมอ
ครับผมก็ขับขึ้นไปอีกนิดนึงก็มีลานกว้างอยู่
ๆได้
ครับ
ดีกว่ามากระจุกกันหน้านี้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะออกไม่ได้
ค่ะว่าช่วงช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นคนเยอะมาก
เยอะมากครับ
คือตอนแรกได้เห็นแบบโอ้ถ้าเป็นเราเราจอดยังไงเพราะว่าเราเป็นคนถนัดขับไม่ถนัดจอดเลย
อืม อ่ะ
<laughs> จอดเลยมีปัญหาตลอด
จอดยากนะจอดยาก
เออ ก็เลยแบบว่า แต่ว่าก็ก็แนะนำนะคะ หรือสำหรับท่านไหนที่อยากจะนั่งรถบริการเข้ามา อันนี้ก็สะดวกในเรื่องของการไม่
ครับ
นั่งรถบริการก็ดีไม่ต้องหา
ต้องหาที่จอดเออท่านไหนที่ เป็นเหมือนแอดเดียก็คือจอด <laughs> ไม่ค่อยเก่ง จอดรถไม่ค่อยเก่งนะแนะนำรถบริการนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาก็รออยู่ตรงนี้เลยนะอ่าพี่
อื ม
โชเฟอร์เขาก็รออยู่ตรงนี้นะครับ โชเฟอร์เขาก็รออยู่ตรงนี้
นี่ในคุณมนัสคุณมนัสศินีมาแล้วบอกว่าส่งอ่าโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ เมื่อกี้ก็เจอโต๊ะโต๊ะก็ให้นะอาริกาโต
<laughs> อาริกาโต้
เออ เก่งกิเดส <laughs> คุยกับโต๊ะเมื่อยเลย <laughs> เนาะ
อ่า เก่งไหมเก่งไหม
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่ส่งมานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านถามมาเห็นอสอบถามมาทาง inbox เนาะว่า
ครับ
มีเสื้อกับรองเท้านะคะ ก็ถึงเรียบร้อยแล้วเป็นรองเท้าตาปูพี่เปียวว่ารองเท้าตาปูใช่ไหมคะ อ๋อช้างดาวอ๋อ
ช้างดาว
ช้างดาวบินไปแล้วตอนนี้ <laughs> ช้างดาว ช้างดาว
ก็คือเสียก็ก็คือช้างเสียใจดาวไงวันนี้รู้สึกดาวจังเลย
อ๋อ ช้างดาว
ช้างดาว
อารมณ์มันแบบดาว เหมือนแบบเตี้ยลงสารบัญเตี้ยลง
ซึ่งแอดกระต่าย
จ้าง
เออ
แล้ว
จ้างผ่อนหน่อยมีไหม
เออ
จ้างผ่อนมีเหรอ
ช้าง อ๋อช้างสดใช่ไหม
ไม่มี เออไม่อ่ะ
เออ
ชอบดาวมากกว่า
เออระดับโหพี่นุกเรานี่แบบจ่ายสดอย่างเดียวไม่เคยดาวเลยเออ
ใช่ นี่พอพูดถึงดาวปุ๊บนี่คุณวิลาวันนะครับส่งมาให้ห้าสิบดวงเลยส่งดาวมาให้เลย
เออส่งดาวมาแล้วเออขอขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับดาวนะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคำชมนะคะที่ส่งมาให้นะคะ
ครับ
เราก็เรียกว่าได้รับกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับ สองพันสาม สองจุดสาม สองพันสามร้อยท่านนะคะที่
สองจุดสามนะครับสองหมื่นสามพันเลยนะครับเป็นพี่พี่จะบอกสองหมื่นสามพันท่านนะ
อืมประมาณสอง สองแสนนะคะ
สองแสน
ขอบคุณสองแสนท่านนะคะ ที่รับชมกันอยู่รวมๆเอารวมๆเอานะคะ
ใช่ใช่ใช่
มุกงง
มุกงงนะครับทุกก็งง
พี่จุ๋มบอกมุกงงอ่ะแล้วก็ยังมีอ่ามีคุณการเนาะที่กำลังส่งพัสดุมา เดี๋ยวจะมาถึง
ครับ
แล้วก็มีอ่าคุณจำชื่อไม่แต่ว่าบอกว่าส่งลองกองมา
อ่า
อ่าลองกองปลอดสารนะคะ เดี๋ยวจะส่งมาช่วงนี้ก็ลองกองเป็นเป็นผลไม้ประจำซีซั่นนี้ลองกองช้างกินได้
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไหมคะ ไอ้ครั้งที่แล้วเหมือนเคยเคยเคยโยนเคยโยนให้อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ากินหรือเปล่า
ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบว่าที่สวนผลไม้บางทีแบบช้างบุกสวนลองกองนี่มีไหมครับคุณหมอ
อืมเหมือนเหมือนมีที่จันทบุรีหรือเปล่า จำไม่ผิดนะครับแต่ว่า
อืม
แสดงว่าต้องกินได้
กินได้ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อาหารหลักที่
ครับ
อืมอืมอืม่
ที ควรจะให้ช้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่สองก็คือว่า พวกผลไม้บ้านเราเนี่ย ต้องการปลูกมันก็จะมีสารเคมีเคมีอยู่
อ่
ค่ะ
ด้วย
า
มันมันต้องเราก็คงต้องรู้ระยะปลอดสารเคมีหรือว่าต้องล้างทำความสะอาดก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
อืมถึงจะเอาให้ช้างได้ เอาให้ดีเนี่ยก็คือว่าส่งมาได้แต่ว่าก็ต้องมีการ คิว ซี อันไหนที่โดยทีมหมอเราทีมนักโภชนาการเรามีการตรวจสอบทุกอย่างมีการล้างทำความสะอาดก่อนอันไหนที่มันไม่ใช่อาหารหลักของช้างก็ต้องขออภัยว่าเราก็คงไม่สามารถให้ช้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่ากินได้แต่ว่า ทีมงานควานช้างมนุษย์หมออะไรก็
อืมก็เราจะรับผิดชอบ
ครับ
ก็จะรับผิดชอบให้
เอง เดี๋ยวเรารับผิดชอบให้
เราก็
เดี๋ยว
นะคะ
กินให้
เราเป็นผู้แบกรับเอง
อ่า
เออ
ใช่ไหม
เราจะแบกรับเอง
เราจะรับไว้เอง
อืม
น้ำหนักที่ขึ้นมาสามโล
ครับ
<laughs> เราจะรับไว้
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเพราะเข้าใจหลายๆท่านว่า
ครับ
คงไม่ไปสั่งสามารถสั่งซื้ออาหารให้แล้วก็ส่งมาได้
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าบางคนก็มีหลายๆท่าน เอฟ ซี เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยมีน้ำจิตน้ำใจที่จะอยากจะส่งผลไม้ส่งโน่นส่งนี่มาให้มันทุกกินแต่ว่าต้องต้องขออภัยว่าบางอย่างเราไม่สามารถที่จะให้ได้หรือว่า
ครับ
ต่อให้เอามาให้ถึงที่เนี่ยเราก็ต้องมีคิวมีมีมีตรวจสอบอย่าง
มีการตรวจสอบก่อนแต่
อืม
ที่สองก็คือว่า
นะทำความสะอาดก่อน
เราก็จะมีตารางโภชนาการมีการให้อาหารแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะในแต่ละวันเนาะ
ในแต่ละวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาแล้วคือผมก็เข้าใจนะว่าหลายๆท่านอยากถืออาหารแล้วมาให้แล้วก็ให้ป้อนเข้าปากเลยซึ่งแล้วคิดว่าคงไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
อืม ค่ะ
คิดว่าเอามาแล้วมาตรวจสอบก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยแอดไปในโภชนาการอาหารประจำวันของเขา
ครับ ครับ
นะครับผม
ค่ะ
ต้องต้องเรียนให้เข้าใจว่ามีก็มีหลายๆท่านมาแล้วแบบมาที่โรงพยาบาลขอป้อนเลยได้ไหมขอป้อนเลยได้ไหมซึ่งมันมันทำไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าให้มัทุเนี่ยให้ศักดิ์สุรินทร์เนี่ยได้กินอาหารตามตารางโภชโภชนาการประจำวันที่คุณหมอศักดิ์ได้จัดไว้ให้
ครับ
ดีกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เขาจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
ค่ะ
อ่าแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะ
ครับ
อ่า
ครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะ
อืม อืม
ใช่
คะเนาะสำหรับท่านที่หิ้วขนมมาฝากน้องช้างนะอาจจะ
ครับ
ครับ
เป็นผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่อ่าอาจจะแปลกอาจจะเป็นผลไม้ที่เราเราอาจจะชินแหละลองกองล้างสาร
อืม
อืม
ลำไยแต่ว่าสำหรับช้างจะเป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่สำหรับเขาอยู่นะคะก็
ครับ
ไม่ต้องน้อยใจว่าเดี๋ยวทางทีมงานเราจะรับไว้เองนะคะ
ใช่
<laughs> ส่วนของพ่อพลายก็ตามโภชนาการนี่เพื่อสุขภาพที่ดีของเขา
ใช่เพื่อสุขภาพที่
อ่าฮะ
อืมเพื่อสุขภาพที่ดี
ดีสมมุติว่าเราเราไม่ได้ คิว ซี ไม่ได้ตรวจสอบหรือว่าให้ตาม request ของ เอฟ ซี ถ้ามันทุกเกิดเจ็บเกิดป่วยเราก็จะไม่ได้เจอ่เขามา
อืม ใช
ครับ
ในไลฟ์แบบนี้อีกนะครับ
ใช่ค่ะอืม
เราก็ต้องหยุดทุกอย่างไม่ให้เพื่อทำการรักษาซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อศักดิ์สุรินทร์
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาได้เอามาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารช้างอาหาร <laughs> ผลไม้หรืออาหาร
น้ำผลไม้ผลไม้
ครับ
คนแต่ว่า
ต่างๆค่ะ
เราก็จะมีค่อยๆให้กินเราก็จะให้ใส่เข้าไปในตารางโภชนาการอาหารประจำวันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับผมอันไหนใส่เข้าไปได้ก็ใส่
เนาะ
ครับ
อันไหนใส่ไม่ได้ก็สคิปไว้ก่อน
หรือถ้าเป็นอาหารที่จะต้องส่งมอบให้กับช้างเนี่ยแนะนำเป็นในตะกร้าอาหารตะกร้า
อ่าอ่า
หรือที่เรา
ที่
ใช่
จำหน่ายอยู่ใช่
ที่นี่ก็ ที่เราจำหน่ายอยู่ก็จะดีกว่านะคุณหมอเนาะอันนั้นนะ
ใช่ อืม อืมใช่เพราะว่าผ่านการ คิว ซี ตรวจสอบเรียบร้อย
ครับ
ครับผม
เนาะ
โอเคนะทุเดี๋ยวทุเรียนพี่กินเอง
ส่งทุเรียนมาให้แอด
เออ
แอด
ทุเรียนเดี๋ยวพี่กินเองนะทุนะ
เสียดายผมกิน
แล้วทูก็แอบ
เป็นอย่างอื่นก็ได้นะผมกินทุเรียนไม่ได้
เออ คุณหมอแพ้เหรอคะ
อืมแพ้ทุเรียน
อ๋อ
กินแล้วอ้วน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้กินไม่ได้
กินกินแล้วอ้วน
แพ้กลิ่นแพ้กลิ่น
ไม่ก็ หมอบอกว่าให้เอ่อให้กินผลไม้ช่วงเย็นอ่าจะได้แบบลดน้ำหนัก
อ่าฮะ
มากินทุเรียนลำไย
หวานหวานทั้งนั้นเลยนะ
เออก็กินผลไม้ เราบางทีคือเราเข้าใจในในความรู้สึกที่แบบบางทีเรากินของอร่อยแล้วเราก็อยาก
ใช่
อืมเราก็อยากแบ่งปันอยากให้
ให้คนที่ เอออยากให้คนที่เรารักอยากให้อยากแบ่งปันให้เขาได้
อ่าอยาก
ใช่ใช่
กินเนาะแต่ว่าทีนี้เราเราก็มองในมุมมองของคุณหมอที่คุณหมอก็ดูแลรักษาช้างนะคะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ มันจริงๆเคสที่เข้ามาโรงพยาบาลเราจะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีเคสท้องอืดเนาะเรื่องการแม้กระทั่งการกินหญ้าถ้ากินหญ้าที่แก่ไปหญ้าที่มันอุ้มน้ำมากเกิน
อ่า ใช่ เอาเป็นว่า
ใช่
ไปหรือหญ้าที่ไม่ดี
เร็วไปก็ไม่ดีนะกิน
เอาเป็นว่า
เออ
อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมีหลายเคสที่มาจากข้างนอก
ครับ
ที่พอซักประวัติไปแล้วเนี่ย มาจากกินอะไรแปลกๆเนาะ
อ
อ่
อื
ื
า
มเอางี้ดีกว่าพูดพูดเราไม่ไม่ว่ากันแต่ว่า
ม
ครับ
เอ่อมันก็ก็มีหลายหลายเคสที่มารักษาด้วยการกินอะไรที่แปลกๆไป
อ่า
ค่ะ เราก็เรียนแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับท่านที่อยากท่าน
ครับ
หน้าทุเรียนก็ส่งทุเรียนให้
ที่ส่งผลไม้รากไม้มาให้ อ่า
นาเดียไม่ให้กำนันมาให้ควานช้างหน้าลำไยหน้า
ส่งเดี๋ยวเรารับไว้เอง
ลิ้นจี่ก็
นี่นี่มีคนมี
อ่า
เออ
คนชมคุณหมอนะคุณหมอหน้าใสสุดๆแพ้ทุเรียนด้วย เน่เน่
คุณหมอสี่สิบสามแล้ว
เน่
อืม
มีคนชมคุณหมอด้วย
นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะวันนี้พ่อพลายของเราก็เตรียมพร้อมอีกหกนาที
ครับ ใช่
จะกลับขึ้นบ้าน
ไฮดรอลิกมาเป็นรอบที่สองแล้ว
อ่าไฮโดรลิกก็มา <laughs> ไฮโดรลิกมาแล้วนะคะ
นะครับ มีอื้ออื้อด้วย
อ่าช่วงนี้กินใบกินหญ้ากินใบตองอ่ะกินใบตองแล้วก็เหลือบดูใบตองด้วย
อึโชว์ด้วยอ่ะ
ใช่
นี่
ซึ่งอื้ออื้ออันนี้นะมีเม็ดมะขามด้วยเหมือนที่คำถามได้
อืม
น่
ถามไว้ตอนแร
ใช่
า
ก
ก็กินได้ล่ะ
ครับ
กินได้ไม่
ไม่มีเม็ดก็ดี
แต่ราคาจะสูง
ราคาก็สูง
<laughs> ราคา
กว่า
หน่อย
สูงหน่อย
หรือจริงๆเขาเขาแบบจะคว้าทั้งมะขามแบบทั้งเปลือก
นะ
อืม
ที่แบบอยู่ตรงต้นกินก็ได้
ครับ
อืมใช่
เนาะอืม อ่าแน่มีคนเข้าทางเราแล้วว่าคุณปิยพงศ์บอกหมูย่างขนมเค้กอันนี้เดี๋ยวเรารับไว้เองนะ
อืม
นะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ผมว่า ผมคิดว่าตรวจสุขภาพช้างที่จะถึงเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องตรวจสุขภาพทุกคนด้วยเอาขึ้นชั่งน้ำหนักด้วย
ก็นี่ไงเนี่ยเราเพิ่งไปตรวจสุขภาพมา
เพราะกินของจากเอฟซีแล้ว
จากเอฟซีเยอะ
ก็จะอ้วนขึ้นตามช้าง
เพิ่งไปตรวจสุขภาพมาวันนี้ไงแล้วก็ก็ถึงได้
อืม
เจอไหมเจอเกินเกณฑ์ไหม
บอกว่าเดี๋ยว ยัง
ยังใช่ไหม
ยังไม่ถึงแต่มีมีคนทักมาเห็นอยู่นะบอกว่า
อ่าฮะ
เอ่อแอดเดียดูหน้าเต่งตึง <laughs> ขึ้นมาสามโลนะคะไม่ตึงก็กระไรอยู่ ขึ้นตอนนี้ตึงไปถึงหู
ไอเดียอาจจะไปจิ้มโบมาก็ได้
เออ หมด
น่าเลยตึง
หมดแล้วหมดละยังเออยังไม่ยังไม่ถึงคิว
หมดแล้วเหรอ ยังไม่ถึงคิว
เออช่วงนี้ เครียดด้วยสิวขึ้นมาสองเมตรครึ่งนะคะ
นะจากการใส่แมสนะครับ
อืม นะคะ ก็อ่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตอนนี้จดหมายหมดหรือยังพี่กำนัน
จดหมายหมดแล้วหมดแล้วครับ
จดหมายหมดแล้วนะคะ มีอ่า เอฟ ซี ที่ส่งพัสดุมาให้นะคะ ถ้าส่งมาเนาะก็ที่อยู่ของศูนย์เราเลยนะคะ สองเจ็ดสองหมู่หก
อ๋อ
ครับ
เรื่องพัสดุที่ส่งมาเหมือนกันเอ่อถ้าหลายๆหลายรอบละที่เห็นก็คือว่า เสียดายของ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าส่งเช่นเป็นของสดของอะไรเนี่ยช่วยเออเขียนเขียนเขียนตัวใหญ่ๆหน้ากล่องหน่อยก็ได้ว่าเป็นของสดอะไรเงี้ยเพราะถ้ามา
พวกผลไม้ของสดอ่า ค่ะ
อ๋อ
ถึงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เลยเขาจะได้แกะเราไป อ่า
กระเรากระจายเลย
กระจายไว้เนาะเสียดายเสียดาย
ครับ
ค่ะ
อืมบางคนก็คือเต็มอ่ามีน้ำใจส่งมาจากแดนที่ไกลๆแล้ว
ที่ไกลๆหน่อย
อืม
พอเวลามันมาถึงเนี่ยมัน
ระยะเวลาขนส่งด้วย
มันเราไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในเราก็ยังไม่ได้แกะ
ครับ
ค่ะ
พอไม่ได้แกะมันก็เสียอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเวลาทีเนี้ยถ้าใครจะส่งของพวกของสดอะไรมาเนี่ยรบกวนว่าเขียนตัวใหญ่ๆเลยว่าของสดอะไรเงี้ยบนกล่องเลย
อืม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  ค่ะ
ครับ
ของสดไม่ได้ผ่อน
อืมของสดไม่ได้ผ่อน
ไม่ได้พรนะครับ
เขียนเลยเออ
ไม่ได้แกะ
อันนี้
ไอ้ที่ผ่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> ของสด อย่างเช่นถ้าไหนที่ส่งปลามาแล้วไปแบบดิ้นดุด
เออส่งปลามาก็
ให้บอกเลย
เอ๊ะยังไง
ส่งปลาหมึกมาส่งอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งปลา ตอนแรกปลาหมึกส่งสดมามาถึงแห้ง นะก็ต้องขอขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจทุกท่าน
ขนาดนั้นเลยเหรอ ส่งสดมาแล้วมาถึงที่แห้งกว่าดีเหรอ
เออ
อืม
ก็จริงส่งปลาหมึกมามันสดอยู่
อ่าฮะ
อืมแต่ว่ามาถึงปุ๊บ
หมอก็ยังไม่ได้เล่าเรื่อง เจ้าว่า
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวติดเรื่องที่คุณหมอคุยกับ
พฤหัสหน้า
ท่านเจ้าอาวาสวันพฤหัสหน้าเพราะว่าคุณคุณหมอจะ
เออพฤหัสที่จะถึง
ครับ
เน้นเน้นคุยเกี่ยวกับเรื่องพระวันพฤหัสอ่าเพราะเป็นวันพระ
ใช่ใช่ เป็นวันพระ
ฤหัส
เอาเหรอวันนี้เหรอ
เป็นวันศุกร์วันศุกร์หรือเปล่า
วันพฤหัส
อ๋อวันพระ
วันพระ
วันพระไงเออ
หรือฮะ
ก็เป็นวันพระไง
วันพระ เออพระฤหัสอืมอ่า
<laughs> พระฤหัสเออ
หากันเข้าไป
เราเป็นวันพระฤหัสนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คุยวันพระฤหัสนะคะเพราะเป็นวันพระ
ซึ่งก็อาจจะคุยเกี่ยวกับเรื่องอ่าพระร่วงลางปืนอย่างนี้หรือเปล่าเกศชโยอย่างนี้หรือ
อืม
เออประมาณนั้น
เปล่า หรือพระจักรพรรดิ
ใช่
ทำไมหันตูดในกล้องอย่างนี้
หลวงพ่อเกษม <laughs> จะกลับแล้วเหรอ
หันใส่กล้องอืม
ทุกจะกลับแล้วเหรอครับสี่โมงแล้วใช่ไหม
พ่อพลายเขาก็รู้เวลาเนาะ
อ่า
อืม จริงๆช้างนี่ก็เป็นสัตว์ที่รู้เวลานะ เหมือนช้างของในศูนย์เราเลย
เรา ถ้า
สามโมงก็เริ่ม
ครับ
ใช่
เริ่ม
ก็ล่าสุดที่พาอ่าคณะไปดูปางบุญ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบเราก็กลัวกลัวเขาแบบไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็แบบออกแนวแบบเหมือนเร่งหน่อยเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าช้างปางบุญเขารู้เวลาคือเขาแบบเตรียมตัวละ
อืม
<laughs> ค่อยๆเดินจะกลับแล้วจะจะไม่อยู่จุดนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย
เออเขามีรูทีนของเขา
ผมเคยไปปางช้างปางหนึ่งที่แบบเขาจะมีอ่าแปลงให้ให้ปล่อยให้ให้โชว์นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีประตูล็อกไว้ สามโมงก็มาเดินมาออประตูกันละ
ดีถ้าไม่มีใครห้ามเปิดประตู
อ่า อ่าถ้าเปิด
เปิดเอง
กลับเลย
ประตูถ้าเปิดเองได้ก็เปิดเองแล้วก็กลับไปอีกจุดหนึ่ง
เออ กลับเลย
อันอันนี้นี่คือความเคยชินของเขาใช่ไหมครับคุณหมอ
อืมความเคยชินความรู้เวลา
อื ม
แล้วคือแสดงว่านาฬิกาชีวิตเขานี่เป๊ะเป๊ะมากเลยใช่ไหมครับ
มันก็ ผมว่ามันคือการคุ้นเคย
คุ้นเคยเหรอ
ว่าคุ้นเคยว่าเวลาเนี้ยเราต้องกลับไปจุดจุดอื่นละหรือกลับขึ้นขึ้นบ้านละ
อืม
อ่า
หรือต้องต้องหมดหน้าที่หรือว่าเขา
หรือว่าหมดหน้าที่หรือไปอีกที่หนึ่งได้เวลาแล้วที่จะไปอีกที่ซึ่งจะมีอาหารรออยู่
อืม
ครับ
อืมของกินรออยู่
ก็เป็นเรื่องของความจำเขาด้วย
อ๋อ
อืมความจำ
ความ
อืม
ความจำ
จำดีใช่ไหม
ความจำดี
เพราะอย่างตอนช่วงโควิดที่เราไม่มีเราปิดเราไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ยังคงแสดงเรายังคงทำกิจกรรมเหมือนเดิม
อืมใช่ใช่
ซึ่งพอเราทำในในส่วนแสดงแสดงเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาตรงริมรั้วใช่ไหมปกติจะมีนักท่องเที่ยวให้อาหาร
อ่าฮะ
ก็ไม่มีเขาก็ทำตาปิบๆ <laughs> มันไม่มีก็มันไม่มีคนแต่เขาก็อาจจะแบบคิดว่าเออมันแสดงจบแล้วอ่ะคนหายไปไหน
ก็มีนะมีก็ช้างก็รู้สึก
<laughs> อืม
น่าจะมี
จะรู้สึกเหงา
แปลก
เหมือนเป็นรูทีนของเขาเนาะ
เหงา
ๆอ่ามัน
อย่างนั้นเนาะ
อืมเนาะ
อันนี้นี่เดี๋ยวจะขึ้นแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่จะสี่โมงแล้วเนาะวันนี้เราทั้งสามคนนะคะแอดกำนันแอดนาเดียแล้วก็คุณหมอเหี่ยวนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้เรามากันล่วงเวลา
ครับผม
มาเร็วนะก็เลย
ใช่ตั้งแต่บ่ายเท่าไหร่ล่ะ
บ่ายสองสี่สิบ
สองคือบ่ายสองสี่สิบนะ
อ่าบ่ายสองสี่สิบแอดกระต่ายปล่อยสัญญาณนะคะแล้วก็มีเสียงเราปลิวเข้ากล้องไปบ้าง <laughs> นะคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่ป้าพลายก็จะต้องกลับขึ้นไปข้างบนนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่ส่งมาให้ทุกกล่องทุกชิ้นทุกพัสดุด้วยนะคะบาง
ครับ <laughs> ใช่ครับ ครับผม
บางกล่องบางชิ้นถ้าเกิดค่ะตกบกพร่องในเรื่องของการกล่าวนามอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบเข้ามาระหว่างวันแล้วบางทีพี่ควานก็ต้องรีบแกะดูอย่างที่คุณหมอบอกบางทีเป็นของสด
ใช่
แล้วถ้าปิดแล้วไม่ได้แกะเลยต้องรอแบบ รอมาแกะไว้วันไลฟ์เนี่ยอาจจะไม่ทัน
ใช่ใช่
อืมเหมือนอย่างปลาหมึกนะให้มา
ก็เขียนตัวใหญ่ๆหรือวงเล็บไว้
ของสด
อ่าใช่ป่ะเพราะว่าปกติคุณทีมแอดจะมาเปิดในในไลฟ์
อ๋อเมื่อก่อนเราจะเราจะเอามาให้เอามา
<laughs> ครับ
อืม
แล้วเปิดในไลฟ์เพราะเมื่อก่อนเราไลฟ์ทุกวันอืม
อืม ใช่ไลฟ์ทุกวันแต่
ใช่ใช่
ตอนสอง
ตอนนี้เราไม่ได้เปิดทุกวันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
โดยเฉพาะอย่างช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พวกเนี้ยสามสี่วัน
ใช่ อืมใช่ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยวันนี้ที่อยู่ร่วมกันกับเราตรงนี้วันนี้รู้ไหมเราลืมอะไร
ลืมอะไรเอ่ย
เราลืมภาคภาษาอังกฤษ
English ใช่ไหม
เออเราลืมภาคภาษาอังกฤษไปนะคะ
ดูมุมนี้คือดูเท่มากเลย
เดี๋ยวเราติดไว้วันพฤหัส <laughs> เราจะมาหมอเหี่ยวจะมาเล่าเรื่องกับเจ้าอาวาสเรื่องกับพระนะแล้วก็เดี๋ยวเอา
ใช่ พฤหัส
<laughs> เอาข้อมูลภาษาอังกฤษมาด้วยนะข้อมูลภาษาอังกฤษมาด้วย
มีบอกว่าเดี๋ยวส่งปลาไปให้อะ
ส่งปลาไปให้ถ้าปลาปลายังดิ้นหรือยัง <laughs> ถ้าปลายังดิ้นอยู่บอกนะคะเดี๋ยวกล่องมันจะแบบเขย่าเขย่า
ครับ
เราต้องขอขอขอบพระคุณ
นี่มีบางท่านบอกว่าอย่าเพิ่งตัดขอดูจนส่งขึ้นบ้าน
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูส่งแต่เดี๋ยวเรากล่าวขอบคุณก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้แอดกระต่ายปิดพัดลมไล่เรา
ได้ อ่าฮะ ใช่ใช่
แอดกระต่ายบอกสลับนะคะ นี่เนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมกันอยู่ตรงนี้ สองพัน กว่าท่านนะคะ
เอฟ ซี เชียร์ใหญ่เลยนะตอนนี้
ใช่ นี่ เอฟ ซี ด้านหน้าของเราตรงนี้เกาะติดสถานการณ์ตรงนี้ก็มีนะแล้วก็รวมถึงท่านที่อยู่ทางไกลด้วยเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันวันพฤหัสหน้าเอาช่วงเวลาประมาณสัก
ครับ
สิบห้านาฬิกา เป็นต้นไปถึง
เป็นต้นไปนะ
สิบหกนาฬิกาเนาะสามโมงถึงสี่โมง
ใช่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 
เนาะ สามโมงถึงสี่โมงนะคะ เนาะวันนี้ต้องขอตัวนะคะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไปพร้อมกับพ่อพลายด้วยนะพ่อพลายบอกไปละ
ไปละไปละ
ได้เวลา ขึ้นละ ไปละไปละที่แปลว่าทิ้งเราแล้ว
ทิ้งเราแล้วละเราไว้ตรงนี้
เออนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลย วันนี้ต้องเราทั้งสามคนต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนกลับมาเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ See you again on next Thursday <laughs> next Thursday then we are sorry for
ค รับผม พฤหัสนี้หรือเปล่าวันนี้วันอังคารอยู่เลย
อ่ะพฤหัสก็พฤหัสที่จะถึงนี่ไง
อืม ก็พฤหัสที่จะถึงนี้
พฤหัสที่จะถึงใช่ไหม
อืมไม่ใช่พฤหัสหน้า
อ่ะเขาไม่เรียกพฤหัสหน้าเหรอ
ที่จะถึง
พฤหัสที่จะถึงนี้อ่ะ
พฤหัสที่ <laughs> อันนี้เข้าใจว่า
โอเค พฤหัสนู้น
สัปดาห์หน้า <laughs> ตุลา
เจอกันวันพฤหัสอ่าเจอกันวันพฤหัส
so sorry
อ่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ
เข้าไปพักผ่อน
นี่พ่อกำลังเดินขึ้นบ้าน
กิงลิงกิงลิง
ใช้เวลาประมาณอ่า ห้านาทีนะคะ แวะเก็บผักบุ้ง
ใช่แล้ว
เออผักบุ้งผัก
เก็บผักบุ้งตรงด้านข้าง
ผักผักบุ้งคีมาทุ
ดู
อร่อยนะเก็บไปหลายทีแล้ว
อืมใส่มาม่า
ใส่มาม่าอร่อยมาก
อืม
ดูพุงพุงพ่อพายนู้นพุง
นี่เดินกลับไปก็มีบอดี้การ์ดทั้งขี่คอ พี่โอ๊ตขี่คอ นกจับหาง
มีคนถือหาง
มีคนถือหางด้วย
คนถือหางด้วย
เออเป็นมีคนถือหาง
อ๋อ ได้ค่ะ อ่ะโอเครับตาเรียบร้อยไปนะคะ
ครับบ๊ายบายนะคร
บ๊ายบายครับเจอกั
บ๊ายบายค่ะ
ับ
น